สวัสดีครับ พบกับผมนะครับแชร์เดมอนสมายในโหมด gaming นะครับผม สำหรับ คลิป 3 คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้ ทำการ ทดสอบนะครับ โดยการลงดัน 75 นะครับ Mastercard Ruina Station นะครับผมจำนวนทั้งหมด 50 รอบนะครับ วันนั้นผมมาซื้อใบดันใน ที่ฝากของตรงนี้นะครับ วันนั้นที่ผมซื้อเนี่ยราคายังไม่ขึ้นนะครับ จะอยู่ที่ใบละ 70,000 นะครับผมซื้อทั้งหมด 50 ใบก็รวมทั้งหมด 3.5M นะครับ ก็หลังจากที่ลงดันทั้งหมด 3 รอบ 4 รอบนะครับผม รอบสุดท้ายนี่ผมไม่ได้ stream นะครับ ก็จะได้ของ ที่อยู่ในตัวนี่นะครับ จะมีหิน Forge Core Low นะครับผม ทั้งหมด 6 8 48 52 ชิ้นนะครับ แล้วก็ Forge Core Medium ทั้งหมดอยู่ 12 ชิ้นนะครับผม ในส่วนของหิน upgrade Core Medium นะครับ จะได้ทั้งหมดอยู่ 41 ชิ้นนะครับผม ส่วนที่เป็น upgrade Core Low นะครับผม 16 บวก 7 23 นะครับ 23 บวกกับอีก 10 เป็น 33 ชิ้นนะครับ หินอัปเกรดไม่ใช่หินอัปเกรดนะครับ หินออฟนะครับ Forge Core High 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็อัปเกรด High อยู่ 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็จะได้ที่เป็น Forge Core Piece พวกนี้นะครับ ที่เกิดจากการย่อยตัวอุปกรณ์ที่ผมตีได้นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ทั้งหมดอยู่ Forge Core อยู่ 12 กองนะครับ ส่วน upgrade Core อยู่ทั้งหมด 6 กองนะครับผม Forge Core เป็น 13 กองนะครับ ส่วน upgrade Core เป็น 6 กองนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวก เศษนะครับ เศษที่ผมย่อยๆมานะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลงทุนไป 3.5M นี้จะคุ้มหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เก็บไว้นะครับ ก็จะเก็บไว้ขายได้ จริงๆอุปกรณ์นะครับจะอยู่ที่อีก ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เก็บไว้นะครับที่จะสามารถตั้งขายได้นะครับ อันนี้ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ก็ลุ้นมอเตอร์ไซค์แต่ก็ไม่ได้ drop นะครับผม แม้แต่เข็มขัดก็ยังไม่ drop เลยนะครับ drop เป็น earring นะครับตุ้มหูอยู่อันเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาที่ตัวหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาของพวกนี้ไปลองตั้งขายดูนะครับ แต่เดี๋ยวผมต้องเคลียร์สล็อตก่อนนะครับ อ๋อมันจะมีอีกบางส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นพวก option scroll พวกนี้นะครับ กับพวกที่เป็นดีดต่างๆผมไม่ได้ เอามาคิดนะครับผม ก็จะได้พวกนี้มาบ้างนะครับ อันนี้นะครับที่ได้นะครับแล้วก็ได้ผ้าคลุม Guardian นะครับ Shadow Equivalent บวก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับ ผมจะเอาเฉพาะที่เป็นหินอัปเกรดก่อนนะครับ แต่ผมเอาที่ขายตั้งขายอยู่ ยกเลิกให้หมด โอเคครับเดี๋ยวเราจะมา เอาตัวฟอสคอโลนะครับก็ราคาสูงสุด เดี๋ยวผมเช็คราคากลางแป๊บหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ 15,000 นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 15,000 เราก็จะขายตามที่ราคา ต่ำสุดเลยนะครับผม ใส่ทั้งหมด52 ก้อน ก็จะขายได้อยู่ 700,000 นะครับ ทีนี้ Forge Core Medium ราคาอยู่ที่ 41,000 นี่คือต่ำสุดนะครับ 12 ก้อนเดี๋ยวผม ขอเช็ค ต่ำสุดอยู่ 41,000 ก็จะอยู่ที่ 400,000 ทั้งหมดก็เป็น 1.1 M นะครับ แล้วก็อัปเกรด Medium อัปเกรด Medium ต่ำสุดอยู่ที่ 218 นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมา ผมตั้งแค่ 200,000 ก็พอนะครับ ทั้งหมดก็เป็น 8.2M นะครับ เห็นนะครับ แค่นี้เราก็ได้กำไรแล้วนะครับ เราก็อัปเกรด core low อ๋อโทษทีครับ อัปเกรด core low จะอยู่ที่ต่ำสุดอยู่ที่ 140,000 นะครับ 140,000 190,000 ตั้งราคานี้เลย 140,000 เลยแล้วกัน ก็ได้อีก ทั้งหมด 4.6M นะครับ ในส่วนของ Forge Core นะครับ อันนี้ก็ถูกซื้อไปแล้วนะครับ ทั้งหมด 4.6M นะครับ ก็มีคนซื้อไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผม refresh ให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ก็มีคนซื้อไปละ ผมก็เสียภาษีไป 270,000 นะครับ ก็ได้ทั้งหมด 4.3M นะครับ Forge Core Low ก็มีคนซื้อไปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผม อันนี้นะครับ ทั้งหมด 600,000 นะครับผม ก็ได้อยู่ 500,000 ยังเหลืออีกนะครับ 12 ชิ้น Forge Core Medium ก็ถูกซื้อไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าขายดีมากนะครับผม ลงปุ๊บขายปั๊บเลยนะครับ อันนี้เขาก็ซื้อเหลือ 7 ชิ้นนะครับ ก็ 6.8M นะครับ เงินผมขึ้นมาเป็น 20M แล้วเห็นไหมครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะตั้งตัว Forge Core Piece ขอเช็คราคาก่อนนะครับ Forge Core Piece นะเขาขายกองละ 380,000 นะครับขั้นต่ำ เดี๋ยวผมก็จะ ตั้งเป็นราคา แค่ 380,000 ก็พอนะครับ เราใจดี ก็ทั้งหมด 4.5M นะครับคุณลงทะเบียนนะครับผม Forge Core 11 ชิ้นก็ถูกขายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็หมดแล้วครับ ลงปุ๊บขายปั๊บเห็นไหมครับ ขายดีมาก ทีนี้ตัว upgrade core นี่รู้สึกราคาจะแพงนิดนึงนะครับ upgrade core piece นะครับ ก็จะอยู่ที่กองละ 700,000 นะครับผม ผมมีอยู่ทั้งหมด 5 กองนะครับ 6 กองนะครับผม ผมก็ตั้งแค่ 720,000 725 นะครับถูกกว่าชาวบ้านอยู่ 4,000 6 กองก็เป็น 4.3M นะครับ ก็ตั้งไว้นะครับเผื่อมีใครมาซื้อ ก็สรุป คร่าวๆนะครับ อันนี้คือยังขายไม่หมดยังเหลือ ที่เป็น พวก อุปกรณ์สวมใส่นะครับ พวกนี้นะครับที่ยังไม่ได้ขายนะซึ่งไปตั้งร้านขายเนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ ตั้งขายนะครับ ก็จะเห็นว่าผมลงทุนไป 3.5M นะครับ เมื่อกี้เงินผมมี 8M ตอนนี้ขึ้นมา 20M ก็ได้ไป 12M แล้วครับ ก็ยังเหลือตรง ตัว Forge Core Piece ตรงนี้อีก 4 ตรงนี้อีก 4 ก็ รวมๆก็น่าจะได้เกือบ 20-30M นะครับผม ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ในการลง ดัน เลเวล 75 นะครับผม ผมจำไม่ได้ว่า 75 หรือ 85 นะครับ ทั้งหมด 50 รอบนะครับ ซึ่งก็ ผมก็เล่นไปทั้งหมดเกือบ7 ชั่วโมงนะครับ แต่ก็คือ สลับเล่นเวลาที่เสร็จจากงานนะครับ ก็ 7 ชั่วโมงก็ได้ประมาณ 30M ก็ถือว่าโอเคนะครับ ระดับหนึ่ง เนื่องจากว่า ของเราไม่ดีนะครับ ของเราเป็นของ กระหล่องกระแหล่งนะครับ ก็เลยไปตี ดันที่มันสูงๆไม่ได้นะครับ เราก็หาจากดัน ที่เวลไม่เยอะนะครับผมที่เราตีจบไวๆนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามา รับชมนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีคลิป เป็น ความรู้บ้าง เกมบ้าง คลิป สนุกสนุกขำขันบ้างนะครับ สลับมาลงเรื่อยๆนะครับผม ถ้าใครชอบสนใจก็ กด ไลค์กด Subscribe Channel ไว้นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไป ดูอีกนิดนึงนะครับ เหมือนว่าจะมีคนมาซื้ออีก นี่นะครับผมก็เป็น Upgrade Core Medium เขาซื้อไปอีก ทั้งหมดกี่ชิ้น น่าจะหมดไปแล้วนะครับ 2 ชิ้นแล้วก็ Forge Core Piece นะครับ ถูกขายไป 4 นะครับผมก็ได้มาทั้งหมด 1.4M นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาทำ คลิป ลงดันอื่นๆนะครับ ที่ตัวละครผมเนี่ยสามารถลงได้นะครับผม เพราะว่าถ้าดันเวลเยอะๆ120 130 เป็นต้นไปเนี่ยผมก็ลงไม่ไหวนะครับ มันต้องมีปาร์ตี้ไปแต่พอดี เพิ่งกลับมาเล่นหลังจากห่างหายจากวงการนี้ไป 10 กว่าปีนะครับผม ก็เลย ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ ก็เล่นคนเดียวลงดันปาร์ตี้ก็ไม่ไหว ก็ต้องไปตีดันที่สามารถลงคนเดียวได้นะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สรุปว่า ซื้อ ดัน 85 นะครับ 50 ใบ ลงทั้งหมดใช้เวลาประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ราคาดันขึ้นแล้วนะครับ เป็นใบละเกือบแสน ใบละแสนละ น่าเสียดายตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อไว้ตุนไว้เยอะๆนะครับ ก็ซื้อตุนไว้แค่ 50 ใบครับ ก็ใช้หมดละ ก็ ตอนนี้ก็ 23M เราก็ได้ประมาณ 15M ละ ยังเหลือที่เหลือที่ยังขายไม่ได้อีกนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ